ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สาม มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า จอ หกศูนย์ หกเจ็ด เน้น หกหนึ่ง หกแปด เจาะ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เน้น เก้าหนึ่ง และ เก้าแปด ชุด สาม ตัว ห้าหกเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ